เต๋าเด็กหนุ่มธรรมดาที่อยากหาเงินเร็วๆเพื่อพยุงครอบครัว แต่ด้วยความจน ความกดดันทำให้เขาตัดสินใจผิดครั้งใหญ่ เต๋าเขาเริ่มขายยาบ้า คิดว่าขายนิดหน่อยคงไม่เป็นไร แต่ยิ่งขายก็ยิ่งเห็นผลเสีย คนในชุมชนแตกแยก ทะเลาะกันเพราะยา เต๋าเองก็รู้สึกผิด แต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะเงินมันล่อตาล่อใจ จนวันหนึ่งมีลูกค้าหน้าใหม่ทักมา ขอของล็อตใหญ่ เต๋าดีใจคิดว่าจะได้เงินก้อนสุดท้ายไว้เริ่มต้นใหม่ แต่เขาไม่รู้เลยว่า นั่นคือตำรวจล่อซื้อ ทันทีที่เต๋าส่งของ ไฟฉายก็สว่างวาบ ตำรวจล้อมจับทันที เต๋านั่งสุด เหมือนกรรมที่ทำไว้ย้อนกลับมาในวินาทีเดียว ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี เต๋านั่งก้มหน้าในห้องขัง ได้แต่คิดว่าทางลัดที่ผิดพาเขามาถึงตรงนี้เอง ทุกการเลือกมีราคาและกรรมมักตามทันในวันที่เราไม่ทันระวัง เพราะเวรกรรมจากการขายยาบ้า มันได้ตามมาสนองเต่าแล้ว